สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ วี อาร์ วี นะคะ กับ Pinglii Rv วันนี้ก็เป็นคลิปที่สี่แล้วที่ปิงอัดให้ทาวิน คิดถึงกันใช่ไหมล่ะ ก็วันนี้นะคะ ปิงอัดคลิปไปหลายรอบบ้างแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไม่ดีสักคลิปหนึ่งเลย ก็ อัด เปลี่ยนแนวอัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ได้ข่าวทาวินมาแล้วนะคะว่ากำลังฝึกซ้อมอย่างหนักนะคะ แล้วก็มีแบบว่าพวกรูปที่ครูฝึกเขาถ่ายมาก็ เอ่อจากเพจแฟนในสิบนักในสิบตำรวจนู่นนี่นั่นก็มีน้องๆเอามาให้ปิงดูนะคะ ขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยที่เป็นแบบว่าเป็นสื่อช่วยปิงนะคะ ให้ปิงได้ใกล้ชิดทวินมากขึ้น ขนาดนี้ปิงก็รับรู้ได้ว่าทุกคนตั้งใจมากๆให้ปิงแบบว่าไม่เศร้านะคะ แล้วก็ไม่เศร้าจริงๆ <laughs> ก็เริ่มแต่งหน้าแล้ว เริ่มดูแลตัวเองแล้วนู่นนี่นั่นเต็งเห็นไหมว่าเขาดีขึ้นขนาดไหน ก็ เอ่อตอนนี้รู้ว่าเต็งเอ่อฝึก เอ่อตอนนี้ก็เริ่มเรียนแล้วทางจริงจัง แล้วก็เอ่อ เริ่มกิน <laughs> ข้าวอาหาร เศษอาหารเขาต้องบอกอย่างนี้แบบว่าเหมือนเอาข้าวมารวมกับกับข้าวกับข้าวแล้วก็เอามารวมกับ เอ่อขนมหวานผลไม้นู่นนี่นั่นคือรวมกันไปหมดเลย ท้องเสียแน่เลย ก็ เอ่อก็อะไรอีกอะ วิ่งตอนนี้ก็ฟอร์มเอยซ้อมร่างกงร่างกายเลย เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อืม พยายามนะสู้ๆเอาอนาคตมาฝากเขาอย่างที่ติ๊งบอกนะรู้ป่ะ ก็ เออก็หลายๆ <laughs> ก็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  เออแล้วก็ไหนก็อัดแล้วก็อัดคลิปอันนี้เลยแล้วกันว่า เออมีน้องๆนะคะหลายๆคนถามว่า ปิงรู้ตัวเองว่าปิงกระเทยตอนไหนปิงก็จะมาเล่าให้ฟังว่าปิงอายุเอ้ยปิงรู้ตัวว่า ปิงเป็นกระเทยตอนอนุบาลหนึ่งเพราะว่ารู้ทำไมรู้ตัวเป็นอนุบาลหนึ่งเพราะว่า ช่วงอนุบาลหนึ่งอะปิงเพิ่งเข้าโรงเรียนแล้วปิงก็รู้ปิงก็เจอเด็กหลายๆคนแล้วรู้ว่าตัวเอง ไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นเพราะว่า เออ รู้ตัวว่าเป็นกระเทยเลยนะจริงๆ ก็ไม่ค่อยชอบเล่นกับผู้ชายตอนแรกก็เขินๆไม่ไม่ไม่เล่นกับผู้ชายก็ไปเข้าไปเล่นกับผู้หญิงพอเล่นกับผู้หญิงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช่อะแก <laughs> ก็เลยว่าเป็นหัวโจกของแบบว่ากลุ่มผู้หญิงไปเลยนะคะก็สมัยนั้นปิงก็จะรู้ว่า เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะมันเป็นอย่างนี้ชัดเจนเพราะว่า ใส่กางเกงกับใส่กระโปรงนะครับแม่เออคุณนายแมวเนี่ยสอนตลอดว่าเป็นผู้ชายต้องใส่กางเกงนะเป็นผู้หญิงอะใส่กระโปรงก็เลยจำตั้งแต่นั้นมาก็เลยรู้ว่าตัวเองอะเป็น ตุ๊ดแน่นอน <laughs> เพราะว่าฉันทำไมฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ที่จริงอะเป็นตุ๊ด แล้วก็เออสมัยนั้นก็จะมีกางเกงสีน้ำเงินที่เป็นเสื้อติดกับกระดุมเห็นไหมแล้วก็เชื่อว่าทุกคนหลายๆคนอ่ะต้องเคยต้องเคยใส่แน่นอนนะคะเออแล้วก็ วิวัฒนาการตอนเป็นเด็กก็รู้ตัวว่าเป็นตุ๊ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงเนี่ยตอนนี้นะคะก็เลยมีสโลแกนที่มันชัดเจนมากว่าโตมาจะเป็นกระเทยสาวประเภทสองให้ได้นะคะก็เลยจะมาชัดเจนขนาดนี้นะคะเพราะว่ากระเทยไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะเพราะว่าต้องมีจิตใต้สำนึกตัวเองมามันเป็นเพราะ จิตใต้สำนึกอะรู้ว่าตัวเองบอกว่า เราอยากเป็นผู้หญิงอะ ดีกว่าไม่ใช่แบบว่า ฉันเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะก็เพราะว่าเรามีจิตใต้สำนึกว่าเราอยากเป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็กเลยนะคะและปิงเชื่อว่ากระเทยหลายๆคนนะรู้ตัวเองมาตลอดว่าโตตัวเองอะเกิดมาแล้วเป็นผู้ชาย นะคะมีเพศชายไม่ได้บอกว่าเกิดมาแล้วอุ๊ยฉันเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย เอ่อน้อยมากที่ปิงคิดว่าตัวเองแบบว่าที่ที่ที่ ที่เกิดมาแล้วเป็นผู้หญิงนะเพราะว่ากระเทยส่วนใหญ่จะได้รับการปลูกฝังมาว่าตัวเองเป็นผู้ชายแล้วซึ่งทุกคนก็รู้ว่าตัวเองเกิดมามีเพศชายก็ต้องเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็เรื่องรสนิยมทางจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็เลยเป็นว่า ก็ต้องรู้ตัวเองกันทุกๆคนนั่นเองนะคะไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยฉันเกิดมาเป็นผู้หญิงแต่ฉันแบบว่าอุ๊ยทำไมมีงวงช้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ปิงว่ามันไม่ใช่อ่ะบางคนแบบว่าเกินไปอ่ะ อืมเป็นกระเทยก็รู้ตัวเองว่าเป็นกระเทยสีดอก มันจะมาแบบว่าอุ้ยฉันเป็นผู้หญิงนะแต่ฉันอยู่แบบในร่างนี้ไม่ใช่นะปิงรู้ว่ากระเทยก็คือกระเทยเลย เออแล้วก็เรื่องพ่อแม่ปิงเนี่ยเขารับได้ ตั้งแต่เด็กเลยนะคะที่หลายๆคนสงสัยว่าเนี่ยพ่อแม่หนูรับไม่ได้หรือพ่อแม่พี่ปิงรับได้ไหมนู่นนี่นั่นก็คุณนายแมวกับเอ่อพ่อพ่อพี่เนี่ยคือ เอ่อรู้ตั้งแต่เด็กนะคะจนแบบว่าท่าน แยกทางกันปิงก็อยู่กับแม่มาตลอดแล้วก็แม่รับได้แล้วก็ เอ่อเลี้ยงดูปิงมาอย่างดีตลอดนะคะแล้วก็จนเนี่ยโตมามีการมีงานทำที่ดีปิงก็เลยเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะซึ่งปิงอยากจะบอกน้องๆว่าตอนนี้อยู่กับพ่อกับแม่ เอ่อ เราก็ต้องเชื่อฟังท่านนะคะถ้าท่านห้ามอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าการเป็นเพศที่สามมันไม่ได้มีหนทางในการ มีชีวิตที่มัน ปกติเหมือนหญิงชายทั่วไปเพราะว่าการทำงานหนึ่งแหละ เออแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่โหดร้ายอันนี้นะคะเขาก็รู้ว่าเขาก็ไม่อยากให้ลูกของเขาอะลำบากนะเราต้องเข้าใจท่านแล้วก็ เอ่ออะไรอีกอะรอให้เราอะมีทุกอย่างครบก่อนเช่นการงานที่ดีเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงพ่อแม่ได้แล้วเราอยากจะเป็นอะไรก็เป็นนะคะเป็นอยากจะฝากตรงนี้แล้วก็เอ่อสำหรับน้องๆนะคะที่ เอ่อติดตามดูคลิปนี้อยู่นะคะปิงอยากจะให้น้องๆเอ่อ ตั้งใจเรียนนะคะถึงว่าเราเป็นสาวประเภทสองแล้วก็เรื่องเรียนนะอยากให้เป็นหลักมาก่อนนะคะเรื่องสวยเดี๋ยวค่อยเอาไว้ก่อนหาผ้าขาวมงขาวมาเอ้ยหาผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวมาทำเป็นผมยาวก่อนก็ได้นะคะตั้งใจเรียนให้จบแล้วก็อยากเป็นอะไรก็เป็นนะคะ ค่ะเท่าที่จะฝากก็มีแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย